สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับร้านอาตี๋วิกผมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิกผมแท้นะครับผมจะเป็นงานแสกซ้ายแบบ MONO นะครับผมจะเป็นงานทอโปร่งนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นวิกผมแท้งานทอมือนะครับผมงานทอแสกซ้ายแบบ MONO นะครับผม ตัวงานจะเป็นวิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสีนะครับผมจะเป็นสีน้ำตาลดำธรรมชาตินะครับผมเรื่องสีนะครับเราสามารถย้อมทำสีเพิ่มเติมได้นะครับผมถ้าสินค้าเป็นผมแท้นะครับเราย้อมเพิ่มเติมได้นะครับผม นี่นะครับรายละเอียดพื้นงานที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นนะครับผมอยู่บริเวณท้ายทอยนะครับผมเราสามารถปรับระดับความแน่นได้ตรงนี้เลยนะครับผม สามารถใส่ขับรถได้นะครับผม มีลูกค้าถามผมมาเยอะนะครับว่าใส่วิกผมจะหลุดไหมนะครับผม จะหลุดต่อเมื่อโดนดึงหรือกระชากนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใส่ให้ดูกันนะครับ ลักษณะการใส่นะครับเราใส่เหมือนเราใส่หมวกเลยนะครับผมสิ่งสำคัญของการใส่วิกนะครับจับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะครับผม นี่นะครับ ใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม ตรงไหนยาวไปเราตัดแต่งได้นะครับผม หรือว่าถ้าเราไม่ชอบสีเราย้อมทำสีเพิ่มเติมได้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดรอบทรงกันนะครับ นี่นะครับเป็นไงบ้างนะครับสำหรับทรงนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับผมสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผมร้านผมนะครับผมจัดส่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกรุงเทพปริมณฑลนะครับจัดส่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอาตี๋และอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ